สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สมาคมการค้าการจัดการโลจิสติกส์อุตสาหกรรมเอเชียแปซิฟิกค่ะ ดิฉันนางสาวอธิพิกิจพรจีราพักษ์นายกสมาคมค่ะ วันนี้สมาคมของเรามีแขกพิเศษนะคะ พี่สาวที่น่ารักของนายกสมาคมทั้งสองท่านนะคะ ให้เกียรติกับทางสมาคม APLITA ของเรา แน่นอนค่ะตำแหน่งของท่านท่านเป็นระดับ ซี อี โอ นะคะบริษัท Sun Juice Thailand จำกัดนะคะ ด้านขวาของนายกสมาคมนะคะพี่คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่สาวที่น่ารักของนายกสมาคมรบกวน Introduce yourself สู่ตลาดโลกของสมาคม APLITA ของเราด้วยค่ะเชิญค่ะ
Uh, hello everyone. Uh, my name is Niti. Um, I'm uh, I'm the president of uh, Sunju Thailand, and then uh, we come here uh, per, per uh, we come here for we have the product, and then we would like to export uh, to Europe or we export for the world because we think uh, the product this is very good, very good and very good taste. Yeah, and then the product we have like the four juice.
อ่า Yes.
Can you ex- explain about for the juice?
โอเค เดี๋ยวสักครู่นะคะ เราจะได้มีการแนะนำตัว Product ของบริษัท Sun Juice Thailand จำกัดนะคะ แขก วี ไอ พี ของนายกสมาคม พี่สาวนายกสมาคมนะคะ ท่านมาจากประเทศจีนนะคะ พี่คะ นีฮาวนะคะ
你好。
Introduce yourself ต่อประชาชนชาวไทยทั่วโลกนะคะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศให้รู้จักเรามากขึ้นด้วยค่ะ ในฐานะนะคะ ที่เราจะต้องทำงานในเวทีโลกด้วยกันต่อไปค่ะ เชิญค่ะ
呃，大家好，我来自泰国，呃，我们是生产饮料工厂。呃，我来先来介绍一下我们工厂的产品。哦，แนะนำนะแนะนำให้อ่าแนะนำเลย
แนะนำเลยค่ะแนะนำเลยค่ะ Product ตัวแรกของบริษัท Sun Juice Thailand จำกัด
อ่า ใช่
จะเป็นน้ำส้มที่เป็นคัดเกรดคุณภาพพิเศษพี่คะ ขออนุญาตให้พี่สาวของนายกสมาคมที่มาจากประเทศจีน ได้แนะนำให้กับทางประชาชนชาวไทยและชาวจีนนะคะ แขก วี ไอ พี ของเราจะถึงประเทศไทยในวันที่ ยี่สิบแปด นี้นะคะ อยากให้พี่สาวของนายกสมาคมได้ออกสื่อเป็นภาคภาษาจีนในเรื่องของจูสที่มีคุณภาพสูงตัวนี้ด้วยค่ะ So delicious ค่ะ เชิญค่ะ
嗯，橙汁，这个橙汁是我们厂家的主打产品，它的味道是啊酸酸甜甜，呃，进口以后是清清凉凉，啊。
เอาเป็นว่าน้ำส้มนะคะที่เราผลิตออกมาเป็นคุณภาพสูงถือว่าเป็นระดับเกรด A นะคะพี่คะตัวนี้เวลารับประทานนะคะนายกบอกก่อนนะคะ
เปรี้ยวออกเปรี้ยวออกหวาน
เอ่อเปรี้ยวอมหวานนะคะเปรี้ยวอมหวานแล้วจะมีความพอดีและกลมกล่อมเมื่อตะกี้นายกได้เทสนะคะชิมกับท่านประธานเรียบร้อยแล้วนะคะถือว่าเป็นผลไม้เกรด
ใช่ค่ะ
A นะคะน้ำผลไม้เกรด A ที่นายกมีความประสงค์นะคะจะนำแบรนด์ตัวนี้ออกสู่ตลาดอินเดียนะคะเพื่อให้ตลาดอินเดียได้ชิมน้ำผลไม้สดและมีคุณภาพดีจากเราในระหว่างนะคะวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมถึง หก มกราคมปีหน้านะคะที่เราจะจัดงานขึ้นทั้งหมด สิบเจ็ด วันและสำคัญที่สุดเมืองคูคาตานะคะที่จะจัดขึ้นในงาน Expo ครั้งนี้เป็นตลาดค้าส่งที่ทางสมาคมได้จัดสรรทั้งหมดมี สิบ แบรนด์และหนึ่งใน สิบ แบรนด์ก็จะมีน้ำผลไม้หลากรสของเรานะคะถูกบรรจุในการเดินทางครั้งนี้ด้วยค่ะพี่คะนอกเหนือจากน้ำส้มของเราเรามีรสชาติอะไรบ้างคะอยากให้ประชาชนที่ติดตามการถ่ายทอดสดของเราในขณะนี้นะคะมีทั้งหมดกี่รสคะพี่คะยกตัวอย่างเช่นค่ะเชิญเลยค่ะนอกจาก
ค่ะ
Orange ไปแล้วนะคะ
น้ำส้มแล้วนะคะ
ต่อไปจะเป็นน้ำผึ้ง
มะนาวค่ะ
มะนาวสดนะคะตัวนี้รสชาติเป็นยังไงคะพี่คะอธิบายให้ประชาชนได้พูดถึงรสชาติก่อนค่ะว่าคุณสมบัติพิเศษในการดื่มน้ำมะนาวสดได้คุณสมบัติอะไรเข้าสู่ร่างกายของเราและทำให้ร่างกายเรามีความสดชื่นและได้รับสารที่มีประโยชน์อย่างไรเข้าสู่ร่างกายค่ะเชิญค่ะ
ค่ะถ้าตัวเป็นน้ำตัวน้ำเอ่อมะนาวนะคะตัวนี้แน่นอนเลยนะคะจะมีวิตามินซีสูงแน่นอนเพราะว่าเราใช้มะนาวสดนะคะแล้วตัวน้ำผึ้งก็เหมือนกันนะคะน้ำผึ้งที่เราใช้เราใช้น้ำผึ้งที่โรงงานได้มาตรฐานตัว จี เอ็ม พี นะคะเรื่องอย.ฮาลาลนี่คือมีครบนะคะตัวน้ำผึ้งนะคะน้ำผึ้งมะนาวนะคะ
อันนี้คือน้ำผึ้งมะนาวนะคะพี่คะ
ค่ะ
嗯。
เป็นภาคภาษาจีนนิดนึงค่ะอยากให้ประชาชนชาวไทยและชาวจีนนะคะได้รู้จักน้ำผึ้งมะนาวสดๆจากเราอร่อยมากค่ะ
呃，这是柠檬柠檬水，柠檬蜂蜜柠檬水，呃，这是我们的第二主打产品，呃，OK。
So delicious นะคะอันนี้คือน้ำผึ้งนะคะมะนาวสดนะคะนายกให้ดูหน้าตานะคะหน้าตาแบบนี้นะคะขออนุญาตนะคะให้ให้ประชาชนได้ดูนิดนึงว่าอร่อยมากการทานการดื่มอันนี้นะคะพี่คะหากผู้ประกอบการมีความสนใจอยากจะทำค้าส่งกับเราหรืออะไรก็แล้วแต่เราควรจะสั่งอย่างต่ำเนี่ยอย่างน้อยล่วงหน้ากี่วันและสามารถทำรอบนึงเนี่ยสามารถส่งได้จำนวนเท่าไหร่คะเชิญ
<laughs>
ค่ะ
ค่ะ
อย่างต่ำนะคะก็คือถ้าเป็นลูกค้าหรือว่าเอ่อสนใจลูกค้าในกรุงเทพนะคะแล้วก็ ต่างจังหวัดนะคะเราสามารถส่งขั้นต่ำหนึ่งร้อยกระป๋องได้นะคะ
หนึ่งร้อยกระป๋องได้นะคะเพราะฉะนั้นท่านที่สนใจนะคะจะสามารถ
ค่ะ
reservation จองนะคะ โดยผ่านสมาคม APLITA ของเราได้เลย รสชาติต่อไปค่ะพี่คะ ขออนุญาตนำเสนอนิดนึง รสชาติต่อไปนายกอยากให้ประชาชนได้รู้จักรสชาติของน้ำเสาวรสนะคะ ที่มีทั้งวิตามินสูง การดีท็อกซ์ลำไส้ถือว่าดีมากนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะ อธิบายนะคะให้กับทางประชาชนชาวจีน ที่อยู่ทางบ้านให้รู้จักว่าน้ำเสาวรสของเราอร่อยแค่ไหนค่ะ เชิญค่ะ
嗯，这一点是我们的第三产品是百香果啊，它的味道是味香可口，然后维他命我们吃了以后就是呃，还有维他命 C，呃，然后可以清理我们的肠胃。
เยี่ยมมากค่ะอันนี้คือน้ำสับปะรดนะคะ
嗯。
ให้ประชาชนได้รู้จักน้ำสับปะรดที่อร่อยมากนะคะ นายกได้ชิมตอนที่เขาแพ็คใส่ลังโฟมแล้วแช่น้ำแข็งมาให้ชิม ถือว่าเป็นรสชาติที่ดีแล้วก็อร่อยมากๆเลยสำหรับแบรนด์นี้นะคะ แล้วก็รสชาติต่อไปค่ะพี่คะ อันนี้คือถือว่าเป็น signature ของเราเลย ถือว่าเป็นลำไยที่เป็นเกรด A บวกบวกนายกชิมแล้วนะคะ ถ้าภาษาพูดนายกจะเป็นสีชมพูได้ไหมคะ พันธุ์สีชมพูได้ไหมคะพี่คะ
เป็นค่ะ
อ่าเป็น เป็นเหมือนประมาณพันธุ์สีชมพูถือว่า top สิบของลำไย เพราะฉะนั้น นายกจะเป็นแฟนคลับของน้ำลำไยนะคะ แต่น้ำลำไยโดยทั่วไปใน ในที่เราเคยชิมมา มันจะต้มแล้วมันจะ มันจะหืดขึ้นคอ มันกลืนลงไปแล้วมันจะรู้สึกเจ็บคอ จะ จะด้วยเหตุผลอะไร นายกไม่ ไม่แน่ใจว่ามันอยู่เทคนิคของการผลิต อยากให้พี่อธิบายนิดนึงนะคะว่าน้ำลำไยออกจากบริษัท Sunfruit Thailand จำกัดของเราเนี่ย มัน มันอร่อยออกมาได้อย่างไรโดยนายกชิมแล้วนะคะ หนึ่ง หวานก็เป็นหวานธรรมชาติจากรสชาติของลำไย สอง เมื่อกลืนลงไปแล้วมันจะทำให้รู้สึกว่ามันไม่ มันไม่รู้สึกเจ็บคอหรือเป็นร้อนในจากข้างใน พี่ช่วยอธิบายนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่ต้องถามถึงเนื้อลำไย เนื้อลำไยเนี่ยนายกรู้สึกว่ามันเป็นเกรด A บวกบวกอยู่แล้ว เนื่องจากว่านายกเอ่อเคยชิมลำไยที่เป็นเกรด A อยากให้พี่อธิบายให้ประชาชนเข้าใจนิดนึงค่ะว่าน้ำลำไยพร้อมเนื้อแบบนี้นะคะ นายกอธิบายนะคะ น้ำลำไยพร้อมเนื้อนะคะ ให้ประชาชนดูอร่อยมากพี่คะอธิบายนิดนึงค่ะว่าเทคนิคนะคะ เทคนิคในการผลิตน้ำลำไยออกสู่ตลาด เราทำยังไงถึงอร่อยขนาดนี้คะเชิญค่ะ
ค่ะน้ำลำไยของทางซันจูดนะคะค่อนข้างที่จะแตกต่างในตัวตลาดทั่วไปที่เขาทำเป็นโรงงานหรือพวก เอส เอ็ม อี ที่ทำนะคะของเราคือเช้ามาพนักงานจะต้องแกะสดๆใหม่ๆนะคะทุกวันเลยค่ะ สดเสร็จนะคะโดยปกติทั่วไปเขาจะต้องใส่สารให้มันกรอบ
ค่ะ
แต่ต้องบอกของเรานะคะเราไม่ใส่สารค่ะแต่เราต้มเลย
เยี่ยม
มันจะมีเวลาในการต้มลำไยเพื่อที่ต้มเสร็จนะคะต้มเสร็จแล้วเพื่อการพาสเจอไรซ์พาสเจอไรซ์ในเวลาของของในการทำงานของลำไยอะค่ะต้องไม่เกินกี่นาทีแล้วไม่ต่ำกว่ากี่นาทีอันนี้อันนี้ที่เป็นเทคนิคเลยนะคะแล้วหลังจากนั้นเสร็จนะคะมันก็มีส่วนของในเรื่องความหวานที่ไม่ได้หวานจัดซึ่งต้องบอกตรงๆว่าคนที่เป็นเบาหวานสามารถทานได้นะคะเพราะความหวานไม่เกินสิบห้านะคะอันนี้เราได้เราได้ส่งแลบเรียบร้อยนะคะตัวตัวตัวทุกน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหลังจากนั้นเสร็จนะคะเราต้องบรรจุแล้วแช่ความเย็นเลยอันนี้มันจะรักษาคุณภาพสินค้าและความกรอบใหม่ทุกวันอันนี้ค่ะถามว่าเป็น signature ของเราส่วนมากลูกค้าทั่วไปในเมืองไทยนะคะเราจะส่งร้านอาหารดังๆแล้วก็ส่งพวกคาเฟ่นะคะ
หลักๆเลยั
หล กๆเลยค่ะเพราะว่าต้องบอกไว้ก่อนว่าตัวนี้ต้องจองล่วงหน้า
ค่ะ
Pre-order ค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเรา
อ่า นี่เป็น signature ของเรานายกเองนะคะต้องต้องบอกก่อนนะคะว่าตั้งแต่ทานน้ำลำไยมารวมถึงเนื้อลำไยนะคะนายกขออนุญาตนิดนึงค่ะว่าอร่อยมากนะคะอยากจะให้ทางแขก
โอเค
วี ไอ พี ของเรานะคะที่จะบินตรงสู่ประเทศไทยนะคะเป็นระดับ วี ไอ พี เร็วๆนี้แบรนด์ของ Sun Foods นะคะ Sun Juice Thailand จำกัดนะคะจะเป็นส่วนหนึ่งในการต้อนรับแขกนานาประเทศกับเราด้วยและทีมของเราจะทำงานด้วยกันในนานาประเทศอีกหลายประเทศที่เราจะต้องบินไปด้วยกันนะคะแบรนด์ต่อไปนะคะไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ขนมแบรนด์อะไรก็แล้วแต่ที่มีความรู้สึกว่าอยากจะมาสนุกสนานกับสมาคม
ซันจูส
APLITA ของเรานะคะวันนี้นะคะบริษัทที่ผลิตน้ำที่มีคุณภาพออกสู่ตลาดนายกยืนยันนะคะท่านประธานคะอยากจะทราบว่าน้ำผลไม้ของบริษัทนะคะ Sun Juice Thailand จำกัดรสชาติท่านประธานให้เกรด A หรือเกรด B คะท่านคะขอเสียงท่านนิดนึงค่ะท่านเชิญค่ะ
อืมวันนี้ก็ลองไปสองอย่าง <laughs> อ่า
ค่ะสองอย่างนะคะ มี Orange Juice นะคะที่ท่านประธานลองนะคะ
อ่า ก็
มี juice แล้วก็มีน้ำลำไยค่ะ
โดยโดยเฉพาะน้ำส้มนะน้ำส้มก็
ค่ะ ค่ะ
น้ำส้มอืม
ถือว่า คือผมมองเหมือนเหมือนกับน้ำส้มแท้
ค่ะ
อ่าแต่ไม่ไม่มั่นใจว่าคือแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า
แท้ค่ะ
อ่าอ่าอ่าโอเคคือรสชาติเนี่ยถือว่าเหมือนน้ำส้มที่เราคั้นออกมาใหม่ๆเออเหมือนน้ำส้มสดที่คั้นคั้นออกมาใหม่ๆ
เป็นน้ำส้มสด ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนี่ยถือว่าโอเคคุณภาพแบบนี้นะสำหรับผมเพราะผมนี่กินผลไม้เป็นชีวิตจิตใจกินทุกวัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สำหรับลำไยนะน้ำลำไยเนี่ยก็ คือคือมันมันพอพอดีอ่ะพอดีสำหรับความเป็นลำไย
ค่ะ
นะอ่าพอดีสำหรับความเป็นลำไย ไม่ทราบว่ามันมีเหมือนกับไม่ได้แต่งอะไรมาเลยใช่ไหมอ๋อโอเคโอเค
ไม่ได้แต่งค่ะ
ธรรมชาติ
อืมใช่ใช่ก็
ธรรมชาติ
Natural ที่สุดค่ะ
อืม คือคือเปรียบเทียบกับลำไยกระป๋องที่เราเคยกินจะมีความแตกต่างคือรสชาติที่แตกต่างอ่าอันนี้เรารู้สึกถึงความเป็นธรรมชาติของมัน
มันสดอะค่ะ
อ่า
แกะต้มเลยบรรจุเลยขายเลย
อ๋อ
ค่ะมันอ่ะอ่ามันมัน
แล้วก็น็อกเย็นเลย
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
อืมอืม
มันถึงจะกรอบอะค่ะ
ค่ะ
อืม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 คือยังยังเห็นถึงความสดนะเห็นถึงความสดแล้วก็รสชาติที่ยังดูเหมือนใหม่
ค่ะ ค่ะ
อืมอืมโอเคเยี่ยมนะเยี่ยม
ผลิตเมื่อเมื่อเช้าเลยค่ะ
ค่ะ
โอ้โ
นิดนึง
ค่ะ
ห
ขอนิดนึงได้ไหมคะเราอยากจะ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
present ตัว Orange Juice นะคะ
ค่ะ
ตัว Orange Juice อ่ะในเมืองไทยที่จะเป็น เอส เอ็ม อี ในตลาดที่ที่เมืองไทยนะคะส่วนมากอ่ะตัวน้ำส้มอ่ะของเราเป็นน้ำส้มสดแล้วก็ผลิตวันต่อวันตามออเดอร์ลูกค้าไม่ว่าจะร้านอาหารคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตัวเนื้อส้มของเราอ่ะเป็นเนื้อส้ม navel ที่ลูกสีส้มๆอะค่ะอันเนี้ยเรานำเข้ามาจาก South America แล้วแต่ season มันจะวนนะคะ
อื
South ออสเตรเลียแล้วก็จีนแล้วแต่นะคะซึ่งเราจะสั่งส้มเนี่ยมาเป็นคอนเทนเนอร์เลยพอสั่งมาเสร็จเราก็จะแกะจากตัวเปลือกส้มออกแล้วจะมีเนื้อส้มแล้วก็หั่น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 เล็กๆแล้วก็บรรจุ
ม ค่ะ บรรจุ
อันเนี้ยทำไมถึงตลาดในประเทศไทยค่อนข้างจะทำยากเพราะว่าหนึ่งด้วยตัวส้มที่จะแพงนะคะแล้วเราต้องใช้พนักงานในจำนวนเยอะที่จะต้องมานั่งเราจะมีเครื่องล้างส้มก่อนล้างเสร็จเอามาทำให้แห้งแล้วเราถึงจะหั่นแกะเปลือกออกมันก็เลยตลาดคู่แข่งตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะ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 ไม่ค่อยมีแต่ส่วนมากที่มีจะเป็นแกะส้มอะค่ะที่มาจากเป็นกระป๋องแล้วก็บรรจุ
ถูกค่ะ
อันนั้นมันจะเป็นอย่างนั้นต่อของเราไม่ใช่นะคะเราจะเป็นชิ้นๆเลยค่ะอันนี้นะคะ
ใช่ค่ะ เนี่ยแหละอร่อยมากในสิ่งที่นายกย้ำนะคะสำหรับตัวแทนที่ติดตามชมถ่ายทอดสดของนายกสมาคมในขณะนี้ พร้อมกับผู้บริหาร ซี อี โอ ทั้งสองท่านนะคะ เจ้าของโรงแรมที่เป็นตลาดของเวียดนามนะคะ หากชมการถ่ายทอดสดของนายกสมาคมนะคะ จะยืนยันการเป็นตัวแทนค้าส่งจากสมาคม APLITA ของเรายืนยันนะคะสำ- สำหรับเวียดนาม แล้วก็ห้าง บี เอ็น เอ็น ลาวนะคะ พี่สาวนายกสมาคมนะคะ ประจำสาธารณรัฐประชาชนลาวนะคะ หรือสปปลาวของเรา พี่นิตยานะคะ ถ้าจะเป็นตัวแทนในนามของ บี เอ็น เอ็น ลาวนะคะ ให้ติดต่อตรงกับน้องสาวนะคะ นายกสมาคมนะคะ ได้เลยโดยตรง ส่วนการขายปัจจุบันนี้นะคะ ตัวเลขที่เข้ากัมพูชาของเรา เดือนหนึ่งตัวเลขล้านบวกบวกนะคะ นายกบอกก่อนนะคะ ถูกต้องนะคะพี่คะ ตัวเลขสำหรับการออเดอร์นะคะ Orange หรือน้ำผลไม้หลากรสนะคะ ต้องบอกก่อนนะคุณภาพเขาค่อนข้างจะเกรด A บวกนะคะ สินค้าที่ถูกส่งไปยังกัมพูชานะคะ ชาวกัมพูชานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของโรงแรมหรือ ซี อี โอ ที่มา contact กับทางนายกสมาคมนะคะ ทุกคณะนะคะจะติดต่อนายกสมาคมเพื่อที่จะเข้าเป็นตัวแทนของกัมพูชาเพิ่มเติมก็ได้นะคะปัจจุบันนี้ตัวเลขที่ส่งออกไปที่กัมพูชาก็อยู่ประมาณล้านบวกต่อเดือนนะคะส่วนเมียนมานะคะเมียนมาเนี่ยจะมาถึงประเทศไทยนะคะอยู่ในวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะคณะผู้บริหารจากเมียนมาจะเข้ามาสู่ประเทศไทยเดี๋ยวพี่สาวนายกสมาคม ซี อี โอ ทั้งสองท่านนะคะจะได้มีการต้อนรับคณะของเมียนมาแน่นอนค่ะที่เราจะมีการพบกันพร้อมกับแขก วี ไอ พี จากญี่ปุ่นน่าจะเป็นวันเดียวกันเพราะฉะนั้นในสิ่งที่นายกสมาคมจะกราบเรียนประชาชนทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะสำหรับน้ำผลไม้ที่มีคุณภาพเกรด A บวกบวกนะคะ ท่านที่อยู่ทางบ้านอยากจะชิมนะคะต้องบอกก่อนนะคะให้เรียนเชิญที่สมาคมแจ้งก่อนล่วงหน้านะคะว่าอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าน้ำผลไม้เกรด A บวกบวกนะคะแล้วก็นายกจะมีการกระจายสินค้าไปยังดูไบให้ด้วยนะคะในอนาคตสำหรับแบรนด์นี้นะคะและเร็วๆนี้เราจะพบกันที่อินเดียนะคะเมืองคูกาตานะคะที่ประเทศอินเดียในระหว่างวันที่ ยี่สิบ December คือธันวาคมนะคะถึงวันที่ หก มกราคม January next year นะคะปี หกแปด ระยะเวลาที่สมาคมได้นำสินค้า สิบ ประเภทออกงานนะคะออกงานทั้งหมด สิบเจ็ด วันนะคะ สิบเจ็ด วันที่สินค้าทุกตัวที่นายกคัดสรรมาอย่างเกรด A บวกบวกนะคะจะถูกอาละวาดอยู่ที่ประเทศอินเดียทั้งหมดค่ะและท้ายที่สุดของสกู๊ปพิเศษของสมาคม APLITA นะคะ อรอติดตามว่าสินค้าของเรานะคะจะออกสู่ตลาดอะไรบ้างสำหรับการต้อนรับแขกยังนานาประเทศนะคะไม่ว่าจะแบรนด์ไหนก็ตามที่ติดตามชมนายกในขณะนี้นะคะท้ายที่สุดของรายการสกู๊ปพิเศษดิฉันนางสาวอธิพิกิจพรจีราพักษ์นายกสมาคมค่ะเชิญค่ะพี่คะแจ้งชื่อด้วยค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ ดิฉันนิติพรเพชรรักนะคะ
ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะนี่เชิญอิสรีสุทธิชัยสรกุลค่ะ
ค่ะเราสามคนนะคะจะลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณและสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
拜拜，再见。
See you.
Thank you.